สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เพื่อนๆควรทำในแต่ละวันนะฮะอันนี้รวมถึงทั้งสายเปย์สายฟรีสายเล่นน้อยสายเล่นมากนะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องทำอะไรที่คล้ายๆกันอยู่ดีนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ไม่พ้นแน่นอนก็คือการทำ Daily Quest นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า Daily Quest ดูตรงไหนก็สามารถเปิด map ได้เลยนะแล้วก็หาอันที่เป็นม่วงๆนะครับหรือว่ากดตัว J นะครับหรือกดไปที่ Quest นะครับเพื่อที่จะเอาหน้า Quest Board ออกมาและไปเล่น Quest ที่มันเขียนว่า Commission Quest นะครับอันนี้ก็คือ Quest รายวันของเรา นอกเหนือจากที่มันจะให้รางวัลมากมายแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือมันให้ Primo Gem นะครับกับ Adventure Rank ที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรสองสิ่งนี้เป็นสองสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวเกมนี้นะครับเพราะหนึ่งเลยเราจะได้มี เอ อาร์ ที่สูงขึ้นเพื่อที่จะไปทำนู่นทำนี่ได้มากขึ้นและทางด้านของ Primo Gem ก็คือเอาไปสุ่มตัวละครนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเสร็จทั้งหมดทั้งสี่ Quest แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราจะได้เพชรแค่นั้นนะถ้าเกิดเราไปคุยกับทางด้านของแคทเธอรีนนะครับเราก็จะได้รับรางวัลเพิ่มมาอีกนะครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านของ Primo Gem ความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเล็กน้อยนะครับแล้วไหนๆเราก็มาหาทางด้านของแคทเธอรีนแล้วเราก็จะมาพูดถึงทางด้านของ Expedition นะครับหรือการปล่อยตัวละครไปประจนภัยนะครับตรงนี้เองก็ควรทำทุกวันเหมือนกันนะเพราะตรงนี้เราไม่เสียอะไรเลยและเราก็เสียเวลาแค่หนึ่งนาทีเองไหมเพื่อที่จะยัดตัวละครในสิ่งที่เราต้องการนะครับเราอยากได้อะไรเราก็ยัดตัวละครไปในช่องนั้นไปเลยนะมันจะไม่มีผลต่อตัวละครที่เราใช้งานนะครับซึ่งจริงแล้วเมื่อก่อนมันมีแหละแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นเรายัดได้ตามใจชอบเลยนะครับและถัดมาอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของการใช้เรซินนั่นเอง เรซินตรงนี้ตรงข้างบนนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในแต่ละวันเพื่อที่จะเอาไปลงดันอัพตัวละครหรืออัพอาวุธต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากจะเอาไป ลงทุนกับตัวไหนเอาไปลงทุนกับอาวุธอะไรแต่ที่แนะนำเลยนะครับก็คือเอาไปลงทุนกับทีมชุดหลักของเราก่อนนะพอทีมชุดหลักของเรานั้นมีประสิทธิภาพและแข็งแกร่งพอแล้วแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนไปทีมอื่นก็ได้แต่อันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะครับไม่ได้บังคับนะอันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะบิวอีกตัวนึงหรือจะบิวตัวใหม่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเพราะเผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเอาตัวนั้นกลายเป็นตัวหลักแทนอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมมาใช้ให้หมดด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆใช้จนหมดแล้วมันจะ refresh ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบพอดีเป๊ะนะครับและถัดมาอีกเรื่องนะครับก็จะเป็นทางด้านของ quest ที่สุ่มมาในแต่ละวันซึ่งจะมีสุ่มมาประมาณ สิบ ครั้งต่อวันนะครับและการรีเซ็ตง่ายๆหรือการทำให้มันโผล่มาง่ายๆก็คือการ log out แล้วก็ log in เข้ามาใหม่นะครับแต่มันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยู่ตรงไหนของ map ด้วยนะซึ่งบางที่เองก็จะมี quest บางที่ก็ไม่มีนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมี quest ที่ทำได้ง่ายๆอยู่นะครับเพียงแค่เพื่อนๆกด log out แล้วก็ log in กลับมาใหม่ เพียงแค่นี้นะครับก็จะมี quest ขึ้นมาด้านข้างแล้วนะอันนี้สำหรับคนที่ทำอินาซุมะนะครับในแต่ละเมืองเองก็จะมีแต่ละ quest ที่ไม่เหมือนกันนะฮะแต่อันนี้มันง่ายไม่ใช่อะไรหรอก ก็แค่ให้อาหารหมาแค่นี้นะฮะ เพื่อนๆก็จะได้ทางด้านของ compensation chip หรือก็คือความสนิทของตัวละคร แล้วก็โมราและของอัพอาวุธอีกเล็กน้อยนะฮะ บอกเลยว่าทำสิบครั้งก็ถือว่าคุ้มมากๆนะ ได้เป็นแสนโมรานะครับบวกกับความสัมพันธ์ของตัวละครอีกจำนวนหนึ่งเลยนะ และสุดท้ายแล้วครับสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็จะเป็นทางด้านของกาน้ำชานะครับ เพราะกาน้ำชาเองก็มีของมากมายให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเรซินเองที่มันจะรีในแต่ละอาทิตย์นะครับ หรือแม้กระทั่งโมราของอัพตัวละครคือมีครบหมดนะครับ ยังไงก็มาเถอะ เราเข้ามาทุกวันเพื่อที่จะรับทางด้านของเหรียญเพื่อที่จะเอาไปซื้อ และความสนิทสนมของตัวละครด้วยนะฮะ อันนี้คือแบบฟรีๆเลยนะ เพียงแค่เรายัดเข้าไปในบ้านนะครับ เราก็สามารถอัพได้แบบฟรีๆเลย บอกเลยว่าสายเก็บนามบัตรตัวละครนะครับ ยิ้มหวาน และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมแนะนำนะครับว่าควรทำในแต่ละวันนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่สามารถทำได้นะ อันนั้นก็คือที่แบบว่าควรทำจริงๆนะฮะ แต่เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือทางด้านของการล็อกอินรายวันในทางด้านของเพจมิโฮโยนะหรือโฮโยลับนะครับ อันนั้นเองก็สามารถได้รับของรางวัลในแต่ละวันได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดล็อกอินไปในเว็บไซต์นะ แต่มันอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะฮะ แล้วของรางวัลบางทีก็อาจจะไม่คุ้มมาก แต่สำหรับสายฟรีผมแนะนำจริงๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ RICHMAN SHOP นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง และเรื่องความปลอดภัยนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะทางร้านเองก็รับเติมแบบ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็มีนะครับ บวกกับทางร้านก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ และทางร้านเองก็ยังจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ถัดมานะครับสำหรับสายที่แบบว่าชิลๆไม่ได้แบบรีบมากทำอะไรก็ได้แบบเรื่อยเปื่อยนะฮะที่ผมอยากจะขอเพิ่มเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของการฟาร์มแร่หรือการ craft แร่นะครับซึ่งจริงๆแล้วการฟาร์มแร่นั้นก็ไม่ได้ยากมากมายนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปดูจุดฟาร์มแร่ก็สามารถไปดูได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเป็นสายแบบไม่อยากฟาร์มตาม route หรือแบบอยากจะฟาร์มอะไรก็ฟาร์มไปหรือไม่ได้อยากฟาร์มเยอะขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาคุยกับ Blacksmith หรือคน craft ของเราเนี่ยในแต่ละเมืองได้เลยนะว่าจุดฟาร์มมีอยู่ตรงไหนบ้าง สามารถกดเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็คุยต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วตัวละครเองก็จะ mark ใน map ของเรานะครับว่าจุดฟาร์มแร่ที่แบบว่ามีแร่แบบเยอะๆจริงๆมีอยู่ตรงไหนบ้างใน map ของเรานะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะมันมีอีกเยอะนะครับแต่อันนี้ก็คือจุดที่ confirm แน่นอนนะครับว่ามีแร่มากกว่าปกตินะหรือก็คือจะมีแร่แบบฟ้าเข้มด้วยนะฮะและเพื่อนๆก็สามารถทำอย่างนี้กับ Blacksmith ในทุกๆเมืองได้เลยนะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งพื้นที่นะฮะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะสามารถฟาร์มมาแบบเป็นร้อยสองร้อยคริสตัลนะฮะสุดท้ายแล้วก็สามารถ craft ได้เพียงแค่ สามสิบ ชิ้นต่อวันเท่านั้นนะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีทางด้านของการฟาร์มเพื่อตัวละครที่กำลังจะมาหรือตัวละครที่เราอยากจะอัพด้วยนะครับ เพราะว่าการฟาร์มพวก material ให้กับตัวละครที่เราอยากจะอัพจริงๆ มันมีเวลาจำกัดนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากจะอัพตัวโทมะนะฮะ พวกเห็ดเรืองแสงพวกนี้นะครับ ก็จะมีระยะเวลาในการที่มันจะ respawn ขึ้นมานะครับ หรือว่าเกิดใหม่นะ มันไม่ใช่แบบว่าวันต่อวันหรือว่าพอผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วมันจะมีแน่ๆ ไม่ confirm สำหรับทุกอย่างนะฮะ มันจะมีแค่บาง material เท่านั้นที่จะเกิดวันต่อวัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเกิด สองถึงสาม วันต่อครั้งนะ เพราะฉะนั้นบริหารให้ดีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟาร์มแบบในวันเดียวเลย เราก็สามารถไปฟาร์มบนโลกเพื่อนได้นะ อันนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนให้ฟาร์มหรือเพื่อนไม่ได้ฟาร์มไปแล้วนะฮะ และอีกเรื่องนึงครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็จะเป็นทางด้านของพวก weekly นะ พวก boss map ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Signora นะครับที่ควรทำและผมยังไม่ได้ทำนะ ในแต่ละอาทิตย์นะครับ ควรนะ พวก boss พวกนี้นะครับยังไงก็ควรลงนะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ มี blueprint ให้เราไป craft อาวุธนะครับ เหมาะมากๆสำหรับสายฟรีและสองนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Dream Solvent ที่เอาไว้ craft ของบอสชิ้นใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ของบอสก็อาจจะยังมีน้อยอยู่ ซึ่งชิ้นพวกนี้นะครับช่วยคุณได้นะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นการรีเซ็ตรายแบบจะเรียกว่าเดือนไหมก็เดือนก็ได้มั้งก็จะมีทางด้านของร้านค้าเลยนะครับ อย่างแรกเลยช็อปที่ว่ายังไงผมก็แนะนำให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็คือการแลกพวกเหรียญกาชาด้วยเหรียญเกลือนะครับ อันนี้แนะนำมากๆและควรมากๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้มาแลกเลย หรือถ้าเกิดว่าเหลือๆจริงๆ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่มีการเปย์อยู่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ และมีเหลือจริงๆ ก็สามารถมาแลกของที่ขาดแคลนก็ได้ อย่างเช่นพวกโมราหรือว่าของอัพอาวุธก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งร้านค้านี้ก็จะรีเซ็ตรายเดือนนะครับ ทุกอย่างในนี้นะครับรีเซ็ตรายเดือนเอ่อและนอกเหนือจากทางด้านของ Stardust Exchange นะครับ ก็จะมีทางด้านของ Star Glitter Exchange ด้วยนะ ที่จะมีตัวละครสี่ดาวให้เรามาจับจ่ายใช้สอยกันเหมือนกันครับ ด้วยเหรียญเกลือที่แพงขึ้นไปหน่อยนะฮะซึ่งเหรียญเกลือพวกนี้นะครับก็สามารถเอามาแลกอาวุธพิเศษได้นะในแต่ละเดือนนะครับ และบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจมากๆนะครับ บางชิ้นอย่างเช่นพวก Black Cliff อะไรอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวละครหายากต่างๆ เช่น เคย่า ลิซ่า หรือ Amber นะครับ ก็จะมีผมมาเป็นครั้งๆคราวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็แลกไปแล้วแหละ และสุดท้ายแล้วแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Abyss นะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รีแบบรายเดือนนะครับ มันก็รีแบบทุกๆครึ่งเดือนนะ พวกนี้ไม่รีนะครับ พวกนี้ก็คือหนึ่งครั้งจบเลยมันจะรีเฉพาะชั้น เก้าถึงสิบสอง เท่านั้นนะครับ และของรางวัลก็เยอะจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Primo Gem พวก Artifact ต่างๆ และของอัพตัวละครนะครับ และนี่ก็คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงผมแนะนำนะครับ ให้ build สองทีมที่แข็งๆหลักๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามาลง Abyss ให้ช่ำๆ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีประโยชน์จริงๆ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้